ถ่ายวีดีโอจะใช้ไมค์แบบไหนดี ใช้เครื่องบันทึกเสียงแบบไหนดี ทั้งกล้องใหญ่หรือกล้องมือถือนะครับ จบในคลิปเดียวเลยครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ เป็นไมค์ wireless ไมค์ไร้สายนะครับ ตัวส่งก็จะเหน็บหน้าอกได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหน็บกับกางเกงได้ ข้อดีคือเสียงดีมาก เสถียรภาพสูงมาก แต่แลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูง ปัจจุบันมีแบบนี้นะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่านี้มาก ไม่ถึงหมื่น ลองไปหาดูครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นไมค์ที่สามารถเหน็บได้ แล้วก็มีตัวหัวเสียบก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีไอ้ตุ่มๆแบบนี้ ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งกล้องใหญ่นะครับ มีสวิตช์เลือกตรงนี้ ข้อดีของเขานะครับก็คือเขาเก็บเสียงดีมาก ข้อเสียก็คือเขาเก็บเสียงดีมากเกินไปนั่นแหละครับ เขาจะเก็บพวกเสียงนกร้องเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้งเขาเก็บมาได้หมดนะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาต้องมีแบตเตอรี่นะ ต้องมีถ่านก้อนเล็กๆใส่เข้าไปตรงนี้เป็นถ่านกระดุมนะครับ ประมาณอย่างนี้ หาซื้อได้ไม่แพง ใส่ได้ ก็ลองพิจารณาดูครับ ตัวต่อมาเป็นไมค์หัวกล้องแบบนี้นะครับ ข้อดีของเขานะครับ เขาเก็บเสียงชัดเจนมากนะครับ แล้วก็มีสามารถจะมีปุ่มต่างๆ เหล่านี้ ปิดเปิดลดเสียงลมเข้าเสียงอะไรสามารถทำได้ ก็ต้องมีแบตก้อนเล็กลองเลี้ยงเขาตลอดนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะเก็บเสียงดนตรีไม่ค่อยดี แต่เสียงสัมภาษณ์นี่ถือว่าดีมาก แล้วก็ยังสามารถจะต่อสายยาวๆไปเป็นไมค์สัมภาษณ์ไมค์อะไรได้ด้วยนะครับจะหลักพันบาทนะ หลักพันไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นเครื่องบันทึกเสียงแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาจะมีช่องสำหรับเสียบเข้ากล้องได้อย่างนี้ครับ เป็นทั้งไมค์หัวกล้องแล้วก็เป็นเครื่องบันทึกในตัวด้วย ตัวนี้ข้อดีของเขาคือ save sound นะครับ หรือว่าจะบันทึกเสียงยาวๆให้เราได้ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ คือเขาสามารถจะต่อออกจากเครื่องเสียงได้เลย มีช่องต่อจากเครื่องเสียงได้เลย บันทึกได้นะครับ บันทึกเป็น เอส ดี card อยู่ตรงนี้นะครับ มีคล้ายๆกันจะรุ่นไหนก็ของแต่ละยี่ห้อหลายๆยี่ห้อก็คล้ายๆกันครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นข้อดีของเขาเลยนะครับ ก็คือว่าเขาสามารถจะบันทึกเสียงดนตรีได้ดีมาก เก็บมิติเสียง เก็บความถี่เสียงดีมาก จะบันทึกหน้าตู้การแสดงคอนเสิร์ตการแสดงอะไร บางคนก็ยังใช้ตัวนี้นะครับ บันทึกทำคลิปร้องเพลง คลิปเล่นดนตรีนะครับ นี่เลย ลองพิจารณาดูครับ ราคาก็มีตั้งแต่หลัก สองพัน สามพัน จนถึงหลักเป็นหลายๆหมื่นไปเลยครับสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ตัวที่สายยาวๆเหน็บแล้วก็ใช้เลยนะครับ แต่ว่าพอใช้กับ iPhone ก็จะมีปัญหาหนึ่ง มันต้องมีอะแดปเตอร์แปลงแบบนี้ครับ แปลงไอ้ตรงหัว หัวเนี้ยต้องแปลงไปอย่างนี้ แล้วก็ต้องเสียบเข้ากับ Lightning อ่ะอ่ะต้องเสียบเข้าอย่างนี้ อืม มันก็จะยุ่งยาก แต่ทุกวันนี้ก็ใช้เป็นไมค์ไวเลสนะครับ ไมค์ลอย ที่ ใช้เน็ตแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆนี่ นี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับ แนะนำแต่ว่าแนะนำให้ซื้อสองไมค์นะครับ เวลาไมค์ตัวหนึ่งเสียอีกตัวหนึ่งก็ยังพอใช้ได้ หรือไม่เราอาจจะนึกสนุกทำคอนเทนต์แบบคุยกันสองคนอย่างเงี้ยก็พอได้
ก็มีตัวรับ ตัวรับ แบบนี้ เป็น Type C ระหว่างที่ใช้งานก็สามารถจะชาร์จโทรศัพท์ไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแปลงเป็น Lightning นะครับ ก็จิ้มตูดเข้าไป ก็ตัวนี้เป็นตัวส่งเป็นไมค์นะครับเหน็บได้ ตอนชาร์จเราชาร์จเฉพาะตัวไมค์นะครับ ชาร์จเฉพาะตัวนี้ ตัวตัวนี้ไม่ต้องชาร์จ พอเสียบเข้ากับโทรศัพท์มันก็จะมีไฟจากโทรศัพท์มาเลี้ยง ประกอบแล้วก็ประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้
ก็ไปเลือกชมในช็อปได้เลยครับ